ของเล่นมาส่งแล้ว
เอ้าอะไรลูกมาดูดิ ไหน โอ้ยชอบเลยโอ้โหชอบใจใหญ่ชอบใจใหญ่ไหนมาดูดิอ่ะดูแกะให้เพื่อนๆดูดิมันคืออะไรลูกนิว
ไฟฟ้า
อ่าค่อยๆแกะนะ
ไฟฟ้า
มันมีอะไรบ้างอันนี้สายชาร์จเหรอ มันเป็นเครื่องเอ้า มันเป็นเครื่องอ่านภาษาเปล่า ใช่ไหมนิว ใช่ไหมไหนดูดิไหนเปิดเทปเปิดตรงนี้ที่เปิดอ่าเปิดเทปเปิดก่อนเปิดให้น้อง อ๋ออันนี้คือเปิดแล้วเหรอ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกมันมันตัวอะไรอันเนี้ยให้เพื่อนดูดิ
ได้กันเลยกันปะ จิ้งจอก
หมาจิ้งจอกไหนลองเสียบดิมันบอกว่าไง
มาจิ้งจอก
เอาสินอจิ้งจอก
นักจิ้งจอก
แล้วข้างหลังอ่ะ เอางัว อ๋องัวเงา ไหนมีทะเลมีอะไรมั้ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลูก นี่อ่านว่าอะไรแพะ เอาแพะ
เป็ดอ่ะ
เอาแพะแล้วอีกอันน่ะคืออะไรลูก
หมู
ไหนหมู ไหน อ้าวมันยังไม่บอกเลยลูกไหนเนี่ยมันยังไม่บอกเลยเขาเรียกว่าอะไรดูดิ มันยังไม่บอกเลยอันนี้อะไร หมู อ๋อพี่ภาษาอังกฤษอ๋อ
การเมฆ
อันนี้อะไรลูก
การเมฆ
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
อ๋อ ก้อนเมฆ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเมื่อกี้ก้อนเมฆ
ปลา
ฮาฟาวแล้วข้างหลังอะไร อ๋อสายลุง
เรนโบว์
อ๋อเรนโบว์ใช่เหรอ <laughs> ฮะอะไรมีอะไรอีก วันนี้อะไรเนี่ย
ดวงอาทิตย์
ฮะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์เหรอแล้วภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรเมื่อกี้
อ่ะ
ซันเหรออ๋อนี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆใส่ลูกเดี๋ยวมันพัง อ๋อดวงจันทร์
หมู
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่นิวคิมจะใส่อะไรคิมใส่อะไรนะ
อะไรนี้
ไหนลองดีดูดิใส่อะไรนะใส่เพื่อนดูดิ
อันนี้แบบนี้
เออให้ให้น้องใส่เออให้น้องใส่
เดี๋ยว
เขาเรียกอะไรลูก
เป็ด
ใส่เบาๆนะ มันพังนะ อ๋อเป็ด เป็ดภาษาอังกฤษแปลว่า
อะไร อืมดับ
เหรอ แมวเดี๋ยวรอมัน รอมันร้องก่อนดิ มันร้องไหม เอ้า ร้องด้วยอ่ะ มันร้องด้วยอ่ะมีตัวใหม่ไหมมีอะไรอีกไหม
อันนี้หมู
มีหมูไหมอ๋อหมูดูหมูดิ ไหนลองดูหมูดิ ชอบไหมของเล่นมันเนี้ย ได้อ่านภาษาด้วยเนาะให้เพื่อนๆไปซื้อดูนะเขาอะไรเนี่ยลูก อุ้ยพ่ อ
ภูเขา
พ่อโอ้โห ภูเขาภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรอ่ะ ไหนคิมจะหยิบอะไรอ่ะมดเหรอไหนลองดูดิมดมันร้องยังไง อ๋อหมี
หมี
อ๋อร้องงี้นี่เองมดอ่ะมดมันร้องไงลูก อ๋อมดไม่มีเสียง <laughs> มีตัวอะไรที่มีเสียงไหมมีงัวไหมมีอะไรไหมลูก มีงัวไหมนั่นน่ะ มีป้างัวชอบไหมงัว ฮะ ไหนลองให้เพื่อนดูดิงัวมันร้องอ่ะ
วัว
อ๋อ อ๋อมันร้องงัวด้วยอันนี้นกฮูกเหรอ
นกฮูก
ไม่มีเสียงด้วย ชอบไหมวันนี้ของเล่นวันนี้ชอบไหม อันนี้กระต่ายเขาร้องไงกระต่าย
ไม่ไม่เหรอ
โอ้ยจิ๊บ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 ได้ยินป่ะ มีอันไหนไหมที่มันมีเสียงอะลูกไหนเพื่อนๆดูดิพี่พอจะปิดคลิปแล้วนะ อูมา
หมา หมา นี่ใส่หมาด้วยสิ
โอ้โหมีเสียงด้วยเหรอ
ใส่หมา
เสียงหนูเป็นไงลูก
หนู
เอาเสียงหนูมันเหมือนนกเลยอะฮะ อันไหนเนี่ยนี่หมาเหรอด็อกเหรอ สุนัข
นะ นะ กว่า
อ๋อมันห้องห้องห้องอ๋อ
นี่
มีอะไรอีกไหมเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูดิ
กายเหมือนกันด้วย
ไหนลูก
โตบ้าง
อ๋อแมวเหมียวอันนี้อันนี้ขึ้นแมวแมวเหมียวเหรอ ไหนดูดิ
สิ
Tiger โอ้ยเสียงน่ากลัวไหมน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม ว้า ไหนนี่ไหนลองดิตัวไหนที่มันมีเสียงมั่งอ่ะเราจะปิดคลิปแล้วนะเพื่อนๆจะได้ไปซื้อ อันนี้อะไรลูก ผึ้ง อุ้ยมีเสียงด้วย อันนี้อะไรลูก
อันนี้ไว้ ไว้
อ่าไหนดูหอยดิของของหอยของนิวเตคิมเต
หอยทาก
อ้าวทำไมหอยทากไม่มีเสียงเลยอ่ะ <laughs> เงียบกริบเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรลูก
อันนี้ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก
นกอินทรี
ปลาหมึกด้วยสิ
อ่าเวลา
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย